ไม่อยากเจ็บตัว มึงก็ไปขอตังค์หลวงพ่อมาดิ ไม่อยากจะเชื่อเลยวะไอ้ผักกาดมีตั้ง10 บาท เอ้ย ไอ้ตอง ซื้อหนมดิ ไอ้ตอง มึงไม่เอาจักรยานไปวะจะได้ไวๆ ไม่มีไม่มีไม่มี
ดินที่นี่เป็นดินภูเขาลูก ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นหรอกลูก
พบกับรายการศาสตร์พระราชาในช่วงต่อไปได้เลยครับ
ต่อไปเข้าสู่รายการศาสตร์พระราชา วันนี้นำเสนอในหัวข้อเรื่องการแกล้งดิน การแกล้งดินนี้เป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พระราชทานไว้เมื่อพุทธศักราช 2527 การแกล้งดินนั้นว่าง่ายๆคือ การปรับสภาพดินจากดินที่เป็นดินเปรี้ยวมากๆ ให้ลดความเป็นกรดลง ด้วยการเติมปูนขาวหรือด่าง ร่วมกับการใช้ระบบชลประทานนำน้ำมาเจือจางดินเปรี้ยว ให้สามารถเพาะปลูกได้ดียิ่งขึ้น
ช่วงนี้ผักกาดมันหายไปไหนของมันวะ
ฮะ เห็นว่ามันปลูกผักอยู่หลังวัด
ฮะ
คนดีทำให้คนอื่นดีได้ คนดี ทำให้เกิดความดี ใน สังคม คนอื่นก็ดีไปด้วย
ถึงผมจะเป็นเด็กวัดที่ดูไม่มีอนาคต แต่ผมจะทำให้ทุกๆคนเห็นได้ครับคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 จะทำให้ชีวิตของผมดีขึ้นครับ
และนี่คือเรื่องราวของผม ผักกาด การเรียนรู้ที่จะพากเพียร อดทน ทำให้ผมลุกขึ้นสู้ และประสบความสำเร็จด้วยคำสอนของพ่อครับ
เฮ้ย ไอ้บิ๊ก ไอ้เบิ้ม มึงไปเอาผัดผักบุ้งมาจากไหนวะ
มันอยู่ในตู้กับข้าววัด ไม่มีใครกินกูก็เลยเอามา
โคตรแซ่บ
โอ้ยเฮ้ยไม่ถามกูเลย ให้กูเอาไปกูปั่นจักรยานไม่เป็น